สำบายดีพี่น้องป้าดตาแดง
มื้อนี้ได้มื้อย่างมื้อหมักพิเศษ
มื้อย่างพิเศษ
อันนั้น เอาไอ้พออยู่นะตา น้ำพริกตาแดงกับน้ำพริกแมงดาน่ะ
ในมื้อย่างระดับพุ่นเด้นี่ธรรมดา
ว้าย
แหมธรรมดา
เด้นี่
มื้อหมัก
ไม่ได้กินเด้
มื้อหมักด้วยนี่
ว่าแล้ว
มื้อหมักพร้อม
มืดมื้อย่างมื้อหมักพร้อม
ไม่ได้ ไม่ได้กินมักง่ายเด้
บ่ได้กินฝีมือพ่อเอกง่ายๆเด้
ไปหมักโดนบ่ได้บ่เอก
ยังอีก
น้ำพริกครับ
นัว
แก้ว
เดี๋ยว
มันนัวบ่ต้องจิ้มแก้วยาก
แมงดาครับ
คือความนัวมันพอเลยไหม
ไม่ได้กินมักง่ายเด้
<laughs> พ่อไหมแม่พ่
มาพ่
อย่างน้อยมันคิวแต่เนาะ
อย่างเนี้ยย่างเนี้ย
มาแล้ว
อย่างเนื้อ อันนี้หมูอันนี้เนื้อ
มาแล้ว
มามามา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เมื่อย่างเฮียแตกเฮียแตน <laughs> พ่อเอก
เอา ฝนตกว่าหันว่าจะสิได้เก็บเตา
<laughs>
ฝนกำลังลงมา
มันลิ้นปล่อยๆในหนายังหรอก
แซ่บปะล่ะ
สุดยอดครับ
มันอีหยังนี่คือบ่ไปเพิ่นย่างเนี่ยนี่สิกินสิ
ปลา
ปลา
กินดิบบ่
อันนั้นเอาย่างอันนี้แล้วกันมาย่างปลาที่หลัง
อ้าวหลวงพ่อมาแต่ไสน่ะ
ครับ
เอาบักหลายหนึ่งก่อน เจ้า
กำลังจะเขาเจ้าเนี่ย
เขาหนึ่งร้อน
นี่เด้เขาร้อนๆ แม่ เงาะ
ครับ
โอ้มันจะยำขาดบ่เลย
เลี้ยว
ทำไมมันขาดด้วยจังอืด
สุกบ่ล่ะใหญ่
รู้ว่าสู้กันกิน
ย่างบักต้นหนึ่ง
อย่าเปิดไฟใส่เถอะเนาะ
กินแล้วๆสั่น
อย่าเปิดไฟใส่
มันเห็นมาเตีย
มันเห็นของแท้บ่
มันเห็น
อ๋อสุกอยู่สุก
แซ่บอยู่
ย่างไว้อ่อนเลย
บ่มีเหล็กคีบติพ่อ
อ๋อ
มันสุกอยู่
เอาแก้วก้นไปเบิดเว้ย
เด็กมีเด็กน้อยก็มีเขียวกลนอยู่เดี๋ยวนี้
ว้าย เอาแล้วเนี่ย
สุกอยู่
เป็นอย่างงอ
กินบ่เป็นกันของแล้วๆกินไปแต่หมู่แข็งๆแฮมแฮมแม่นี่
นี่เดี๋ยวแล้วแล้ว อู้
เอาแฮมแฮมแม่
เออ
เลี้ยงเลี้ยงสิแม่
เอาไฟเอาไฟจีใส่ไฟจีใส่
อันนี้มันเหลว
จีเบิ่งดูล่ะ ให้ล่ะเบิ่งกระโดดเด้อ
ปนันบอกว่าอย่าแย่งไฟใส่
เห็นแล้ว
ย่างต้นเลยน่ะ
โอ้ยแซ่บ
อันนี้เนื้องัว
นั่นน้ำพออีกมัน
เออ ตัวนั้นหมูตัวนี้งัวเด้
โอ้ยเต้าหัวโป่ง
งัวได้ป่ะเนี่ย
เนื้องัวเนื้องัว
เนื้องัวป่ะ เมียติงสิกิน
เออเอาเลี้ยงเลี้ยงแหลมซิมเด้อ
นั่นว่าแล้ว ออกมาจากป้าพักเกษตรแล้วยาย
ไปมามาไอ้มา มามาเจ้าอย่าไปหลอกไปร้อนคน
ออกมาจากป่านี่บ่ ออกมาจากป่า
นั่งนั่งนั่ง อ่อน
ฮะ โอ้ยซื้อมาแต่เช้ามันบ่เช้ามันบ่สดแล้วเนี่ยมาร์กไว้
ไปดีอยู่
บอกข่อยแย่มันจะข้ามไปกินน้ำ
อ๋อ
ข่อยแย่มันข้ามไปกินน้ำ
อ๋อ
กินกิน มือย่าง มือย่างมือหมัก
ยังเหลืออีกอันหนึ่งอยู่
ว่าผมยำป้อนบ่
บ้าตีแล้วยำแหลกก็มึงอีพุ่นวะ
มามาเวลาให้แม่
ฮู้
ย่างเนื้อย่างเนื้อ
อยากกินเจ้าของกันน่ะ
เอิ้นคุณน่ะกระเด็นผู้สาวโอ้ยเอาเห็ดคือไปเย็นแหลมด้วย บอกกัดลิ้นคือไปเย็นแหลม
กัดปาก
ลิ้นเออนี่
คือออกมาหลาย
แม่ เอาน้อยๆเอาน้อยๆเอาลิ้นน้อยๆแม่
เอาในน้อยก็มา
ว้าย
ออกมาหมดที่ โอ้ย ยาแซ่บ
เอามือน้ำจิ้มเลย เฮ้ย เอาแม่เอาแม่
มัวแต่อาจก้นละเม็ด
ข่อยคือยางมาโต
มันดวงดีไปหาเคกับพ่อเห็น
ยางมาโต ยอด
ไปเอกได้กินแซ่บ
ถ้าเป็นพ่อค้าเก่าเนาะ ถ้าเป็นพ่อค้าขายเนี่ยลวกเก่าตัวเนี่ย
ลวกเนี่ยแย่งแย่ง
ตัวนี้เนื้อ
จะน่าสาวจะน่า
ตัวนั้นหมูตัวนี้เนื้อนะ
ไปปูผ้าไปปูผ้า อันเพลงอันอีกไม่เยซูสายยาสิขึ้นมานี่
โอ้ยเราลองเก่าเพียงแม่เยซู
แอบกินได้เนี่ย
แม่นวันนี้วันลองสิบเพลง
บ่าวแม่นลองสิเพลง อร่อยจัง
เกียวอีก
เจียวเอาไปกินโหลด เจียวแมงดากับเจียวนะ
เอา
ตาแดง
เอากับปุ๊บนึงกับอัน
ไอ้เจ้านี่
แมงดาตาแดง
เออตาแดงมันจะขึ้นเจ้า <laughs> ตาแดง ไม่กินเป็นวัด
เอาแล้ว
นี่เขาเอาเขาไปน้ำ
เขาเจ้า
เอากันเนาะ อันนี้แมงดาบ่
ตาแดงแสบอยู่
เออ อันกินว่าเป็นดอกตาแดงกินแต่ แต่แมงดา เอาคือว่ากินน้ำโมน่ะแม่
เขาเขาบอก
ซีบเบิ่งกันน่ะ
เจ้าเขาเจ้า
เจ้าเขาเจ้าเออเอาไปน้ำ
อืม
เอาไม่หาเขาอ่ะได้เบอร์รี่ไม่เรื่อง
มาแม่เดียว
เด้ง
ไอ้นั่นเขาไล่บุรี
นวดเขาไล่เบอร์รี่
มาแม่
มามา
กินไปออกไร
อีเดีย ตุ๊กตาคือว่าไปขาย
จัก หาคนซื้อมาท่านไหนอยู่ ซั่วไปไว้ใส่ ซั่วไปใส่
มันเป็นนางแง
แก้วก็บ่ดี
<laughs>
ตับงัว
ยำยุยุเอา
เขียวกับบดีลิเลียลืดเอาเท่า สารกินนี่ฝากไว้สำนีสักก่อน
เจ๊เก๋เราบ่มีแขวหรอก
<laughs> เก๋แล้วมากินได้บ้างหัน
เนี่ย
เออ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง